มีการพยายามฟื้นความทรงจำให้กลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้งก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องของการจัดการระบายน้ำแบบเหมืองฝาย ซึ่งมีการสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังอาจจะถูกแทนที่ด้วยการจัดการระบบระบายน้ำแบบใหม่ แต่ว่าลุงหมื่นทิพยเนตรแก่ฝายพญาคำที่ดูแลเรื่องนี้มา และสืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคบรรพชนกำลังพยายามปลูกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นเด็กรุ่นเยาวชนในชุมชนนะคะนักข่าวพลเมืองติดตามรายงานมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มาถวายเจ้าพ่อ
ป้อหมื่นทิพเนตรกำลังอธิษฐานบอกกล่าวต่อเจ้าป้อพญาคำว่าได้นำลูกหลานของเจ้าสารปีมาทำความรู้จักกับฝาย ละอ่อนหมู่นี้บรรพบุรุษของหมู่เขาเป็นแห่งสำคัญที่ได้ร่วมกับพญาคำแปลงฝายไม้ฮวกและฝายหินทิ้งฮื้อเป็นเขื่อนกั้นลำน้ำปิงผันน้ำเข้าสู่ลำเหมืองฮื้อเจ้าให้เจ้านาได้ใจในการเกษตรบนแผ่นดินเจียงใหม่และละปูนมานับร้อยปีแล้ว
เกาะนี่มันมีมีเกาะกลาง ลักนี่ช่วยกันโอนมามาไว้นี่มาเลี่ยมกันที่นี่ถ้าว่า ยาวแปดศอก
บทบาทแก่ฝายของป้อหมื่นวัย แปดสิบ ปีในวันนี้เลยบ่ใจกล้าการดูแลแบ่งปันการใจน้ำจากฝายพญาคำนี้อย่างเป็นธรรมแต่ยังต้องพยายามถ่ายทอดประสบการณ์การจัดสรรน้ำการแปลงและซ่อมแซมฝายตามพญาล้านนาแก่ลูกหลานเพราะหวังว่าคุณค่าของเมืองฝายน่าจะปอซึมซับในหัวใจของละอ่อนมูนี้และมีแนวห่วมช่วยกันปกป้องฝายนี้นักขึ้นนักขึ้น
ฝายถ้าจะธรรมชาติดีแล้วก็มันมีขยะทิ้งอะค่ะ
เจ้าแล้วตอนนี้มาหันแล้วเป็นจะได้พ่อง
มาภูมิใจอะค่ะ มีก็คนเอาขยะมาทิ้งอะค่ะมาดีแบบ เขาบอกภูมิใจอะค่ะ แบบทำลายทรัพยากรธรรมชาติอะค่ะ
เจ้า
ความสำคัญของหมู่ฝายฝายพญาคำเนี่ยเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นที่ ศึกษาดูงานเป็นการเรียนการสอนของนักเรียนโดย แต่ความสำคัญของพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเอาน้ำเนี่ยไปหล่อเลี้ยงพี่น้องชาวบ้าน ใน ชุมชน ได้ดีอยู่ไป
เมื่อตอนที่น้ำท่วมเมืองเจียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฝ่ายพญาคำของป้อหมื่นโดนโทษว่าเป็นสาเหตุของน้ำท่วมผู้นำรัฐบาลสั่งการรื้อเตตึงฝ่ายพญาคำฝ่ายหนองพึ่งและฝ่ายต้าวังตาลบอกเหตุผลว่าถ้ารื้อเตฝ่ายแล้วก็จะสร้างประตูระบายน้ำให้แตนประตูนี้ก็สามารถผันน้ำปิงเข้าลำเหมืองได้เหมือนเก่า แต่แก่ฝายที่มีประสบการณ์จะสรรน้ำมาตึงชีวิตอย่างป้อหมื่นบ่เจือจะอั้น
เลขามันโทรมาถามบอกว่า ท่านท่าน เพิ่นจะระเบิดไฟพญาคำสร้างบริษัทหนองเพิ่งละเนอเอ่อทำขึ้นน้ำนองท่วมเมืองเชียงใหม่ เพราะเวลาระเบิดเถอะ ถ้าจะระเบิดจริงๆคือระเบิดใจใหญ่หมื่นคนเข้าหูเรื่องอยู่ ใต้ปากงิ้วอ่ะ ลูกกลับพูดมามาถึงไผ่พญาคำเนี่ยแถมห้ากิโลครึ่ง น้ำมันมาเข้าเมือง หรือได้ยังไง
แม้ว่าประเดี๋ยวนี้โครงการการก่อสร้างประตูระบายน้ำและรื้อเตฝายตึงสามยังอยู่ในแผนของกรมชลประทานและจังหวัดเจียงใหม่อยู่ แต่ป้อหมื่นก็ยังคงเดินหน้าปกป้องฝายพญาคำร่วมกับกลุ่มผู้ใจน้ำเมืองฝาย ด้วยความพยายามบอกเล่าถึงความสำคัญของระบบเมืองฝายแก่คนรุ่นหลัง การได้ถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการเมืองฝายให้ละอ่อน ถือเป็นรากฐานสำคัญของการเกิดความฮักความห่วงแหนฝายและลำเมือง อันเป็นพญาล้านนาฮือดำรงอยู่สืบไป นักข่าวพลเมืองเหนือรายงานเจ้า
เด็กรุ่นใหม่ก็เป็นความหวังสำคัญที่จะช่วยพยายามพลิกฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นของล้านนานะคะ และถ้าท่านมีเรื่องที่เกิดขึ้นในชุมชน ทั้งในต่างจังหวัดและในกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องถิ่น หรือว่าเรื่องของชนชั้นกลางในเมือง อย่าพลาดนะคะ ส่งมาร่วมกับที่นี่ทีวีไทยได้กับนักข่าวพลเมือง อีเมลมาได้ค่ะที่ citizen at thaipbs dot or dot th เรากำลังรอเรื่องจากท่านอยู่นะคะช่วง